สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอล นะ วันนี้วันสงกรานต์นะ วันที่ 13 เมษายน 2564 นะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยนะ ผมจะมาแนะนำดีกว่านะว่าเสื้อบอลนะ เอาเฉพาะเสื้อบอลนะ เสื้อบอลตัวไหน ที่สามารถใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้ หรือสีไหนที่สามารถใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้นะ วันนี้เดี๋ยวจัดมาให้ดูเลยว่านะ ถึงแม้ปีนี้เขาจะประกาศว่าไม่เราเล่น แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมเล่นแม่งที่นี่เลย เล่นก่อนเลย นี่เป็นไง เล่นก่อนเลย <laughs> เฮ้ย ผมขอปะแก้มหน่อย เอาแก้มมาทุกคนเอาแก้มมาเร็ว ปะแก้มหน่อย เอ้ย ปะแก้มหน่อย ปะแก้มหน่อยนะ มาคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ตัวแรกเลยที่ไม่แนะนำให้ใส่ไปเล่นสงกรานต์นะ คือเสื้อตัวที่มีราคาแพง อันเนี้ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะ ท่าน ผมรู้เลยว่าท่านน่ะไม่ใส่ไปอยู่แล้วนะ แล้วก็เสื้อพวกสีอย่างเงี้ย เนี่ยสีแดงเนี่ยห้ามเลยนะ อันนี้ผมพูดเฉพาะเสื้อบอลนะ
Okay.
อันเนี้ยห้ามเลยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าท่านใส่ไปนะ หลายคนรู้อยู่แล้วแหละว่า บทสรุปมันจะเป็นยังไงนะ มันก็จะเป็นรอยด่าง ก็เนี่ย มันจะเป็นรอยด่างเลย ผมบอกเลยนะ อันเนี้ยโดนรอยด่างแน่ๆ คือผมก็อยากจะ เอาแป้งเนี่ยทาให้ดูแหละ แต่ว่า ผมว่ามันไม่คุ้มว่ะ <laughs> นะ ผมว่ามันไม่คุ้มนะ เพราะว่า ผมกลัวว่ามันไม่ออกอ่ะ มันจะเป็นแบบคราบรอยแป้งฝังเข้าไปไง อันเนี้ยสีแดงเนี่ยคือหนักที่สุดแล้ว ห้ามเลยนะ โอ๊ย เดี๋ยวพักเล่นน้ำก่อน ปะแป้งหน่อยครับ ปะแป้งหน่อยครับ นี่ไม่มีใครให้ปะใช่ไหม ปะเองแม่งเลย นี่ นะ ตัวต่อมาสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินเนี่ย ผม ก็เหมือนสีแดงเลยนะ ไม่อยากให้ท่านใส่ไปนะ ไม่อยากเลยนะ ก็เขาเรียกว่า มันจะเป็นรอยด่างนะ เห็นชัดมากนะ มันจะเป็นรอยด่าง รอยแป้ง รอยคราบอะไรพวกเนี้ย ถึงแม้ท่านไม่โดนแป้ง แต่บางทีอ่ะ ปืนฉีดน้ำที่มีแรงอัดเนี่ย บางทีอ่ะ เบอร์หรือพวกอาร์มอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าร้านติดมาไม่ดีติดมาไม่แน่นนะ แม่งอาจลอกได้เลย อาจจะ ลอกออกขอบได้เลย อันเนี้ยผมแนะนำเลย ห้ามนะ ห้าม วันนี้เป็นวันสงกรานต์ นะเรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะใช่ไหม อดทนรอหน่อยอีกไม่เกิน10 ปีหรอกเดี๋ยวโลกก็หมดเชื่อผมนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปนะที่ผมสั่งห้ามนะคือผมห้ามเลยผมบอกเลยผมประกาศเตือนเลยไม่ว่าปีนี้หรือปีไหนห้ามใส่ไปเล่นนะ สีดำ นะ สีดำเนี่ยคือห้ามเลย ผมบอกเลยเป็นสีเสื้อบอลนะ ที่ท่านใส่ไปเล่นสงกรานต์แล้วโคตรอันตรายที่สุดนะเพราะว่าสีดำเนี่ย คือผมพูดง่ายๆเลย ท่านลองเอาแป้งอะแป้งทาหน้านะแตะมานิดเดียวอะนิดเดียวนะแล้วท่านก็ไปแตะนะไปแตะอย่างนี้นะเสร็จแล้วท่านก็ลองเอาไอ้เนี่ยเอามือปัดออกอะ มันยังออกไม่หมดเลย นั่นขนาดแป้งนะแล้วถ้าเกิดท่านไปใส่ไปเล่นสงกรานต์อะแล้วท่านโดนแป้งทั้งตัวท่านคิดดูตื่นเช้ามานะ ท่านเอาไปซักนะแล้วก็ตากแล้วก็แห้งผมรับรองได้คราบนี่ อย่างกับคราบน้ำอ่ะคราบน้ำแบบอย่างนั้นอ่ะ <laughs> โทษที <laughs> นะนั่นแหละนะอันนี้คือสีแบบต้องห้ามเลยนะ อ่ะมาทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำนะว่าเสื้อแบบไหนที่ควรใส่เล่นสงกรานต์ได้แบบ สบายๆเลยนะนี่ไงตัวที่ผมใส่อยู่นี่ไงตัวละ50 บาทตัวละ100นี่เป็นไง คือพูดง่ายๆว่า มันก็ใส่ไปเล่นสงกรานต์อ่ะท่านก็ไม่ต้องแบบไปหล่ออะไรมากถูกไหมก็จัดเลยนะแต่ว่าเสื้อบอลพวกนี้มันเป็นเสื้อบอลที่เราหวงนะ ผมบอกเลยมันไม่มีเหตุผลไหนเลยที่ท่านจะใส่เสื้อบอลไปเล่นสงกรานต์ผมบอกเลยยิ่งเสื้อที่มีราคาแบบ200 300 500 1,000 2,000 5,000 10,000 พวกเนี้ยคือห้ามเลยแต่ถ้าเกิดว่าเสื้อบอลท่านตัวละ50 บาทหรือตัวละ100เนี่ยอันนั้นนะผมก็แนะนำให้ใส่ไปได้นะอันนี้ผมก็พูดในกรณีที่เสื้อมันมีราคาแพงๆนะ เนี่ยอย่างเสื้อตัวเนี้ยใส่ไปเลยไปเล่นสงกรานต์นะ
Wow.
นี่เดี๋ยวผมปะแป้งก่อนปะแป้งก่อนนี่ปะแป้งหน่อยค่ะ เฮ้ยขำๆนะ โอ้ปะแป้งหน่อยนะ โอเควันนี้นะผมทำคลิป มาให้ดูนะก็หลายคนอาจจะรู้แหละแต่ว่าวันนี้วันสงกรานต์ไงผมก็เลยอ่ะจัดซะหน่อยไหนๆตอนเราก็ไม่ได้เล่นแล้วใช่ป่ะวันสงกรานต์นะก็ขอให้ ทุกท่านนะมีความสุขนะมีความสุขกายสุขใจขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เอาเงินจำนวนนั้นนะมาซื้อเสื้อบอลผม <laughs> นะเป็นความคิดที่ดีนะ นี่สุดท้ายแล้วนะแป้งเต็มเลยเดี๋ยวจัดการเลยนะเดี๋ยวจัดการ ราดเลยนะราดเลยราดเลยราดเลย เลยได้เลย ไม่ให้กูเล่นใช่ไหม นี่ ไม่ให้เล่นได้ไหมเอา นี่เราเล่นคนเดียวก็ได้เป็นไง ลากเลย นี่เป็นไงท่านลองดูเลยถ้าเป็นเสื้อบอลนะเรียบร้อยผมบอกเลยพังอย่างเดียว <laughs> นะ โอ้ย นะยังไงก็ลาเท่านี้นะผมไปอาบน้ำก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อน
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย